พี่น้องพี่น้อง หลังจากที่ยายถ่ายลงไป สองสามคลิปตั้งแต่เริ่มหยอดมาจนกระทั่งปานนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นเดือนกันยาแล้ววันที่ วันนี้วันที่อีหยังวะวันที่ยี่วันที่สิบเก้า กันยา กระโดนเติบแล้วเนาะประมาณเกือบ เดือนแล้วล่ะ ยายก็เลยสิมาถ่าย ข้าวให้เบิ่ง หลังจากที่ยายถ่ายตั้งแต่เดือนแปดเดือนแปดเออเดือนแปด บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย เดือนสิงหา ว่าข้าวมันงามขึ้นส่ำใดแล้ว นี่ล่ะสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันบ่ต่ำเด้อนี่ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์พี่น้อง ยายสิ ให้เบิ่ง มีน้ำอยู่พี่น้องนี่ ถ่ายไปไกลๆพุ่น แต่ว่ายายถ่ายผ่าแสงนี่นี่มันสิแกล้งบ่บุกกับบ่ฮู้ สวยงามแล้วเด้อพี่น้องเด้อเตรียมแตาสิ ออกฮวงตัวบาดนี้ ต่อไปก็สิอัปเดตตอนมัน ออกฮวงมาเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเบิ่ง รอบๆหัวรอบๆสวนพี่น้องเอ้ยให้กับหน้าอยู่นำกัน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี